ที่สอนตามศูนย์ทั่วไปเขาจะไม่เขาจะไม่คั่ว อันนี้จะคั่วก่อน
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ตัวนี้
อันนี้ ดอกจัน
ดอกจันเป็นดอกไม้เหรอคะ
ดอกจันดอกจันหอม อันนี้คือถ้าเป็นเขาเรียกว่าในชื่อเขาจะเรียกดอกจัน แต่จริงๆแล้วคือตัวเนี้ยตัวรกหุ้มเมล็ดมัน
อะไรนะคะ ยังไงนะคะ
รกหุ้มเมล็ด
คือหมายถึงว่าด้านในเนี้ย
ข้างในมันจะเป็นเหมือนเมล็ดเมล็ดเม็ดของเมล็ดของดอกลูกจันน่ะ
อ๋อเป็นเมล็ด แล้วเราก็เอาเมล็ดออก
และตัวเนี้ยใช่
แล้วตัวนี้เป็นตัวหุ้ม
ใช่ตัวนี้คือตัวหุ้ม
อ๋อ
แต่ในทางแพทย์แผนไทยเขาจะเรียกว่ารกจัน
รกจันตัวนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะแต่เราเรียกรกจันดอกจันใช้ได้
สรรพคุณยังไงบ้าง
ก็สรรพคุณก็ขับลมเหมือนกัน
อ๋อช่วยขับลมอีกเช่นกัน
อืมแล้วมัน ยาดมใช่ท้อง คือถ้าเราหน้ามืดตาลายขับลมวิงเวียนก็ใช้ตัวนี้ได้
อืม ตัวนี้เลยเขาหอมไหมคะ
ค่ะ
ขอดมหน่อย
หอมหอม
เดี๋ยวเอามาดมดู
แต่ถ้าเข้ายาแล้วมันก็จะ
อืม อ๋อ กลิ่นเหมือนแบบ
แตกกลิ่นออกมา
ยาดมสมุนไพรที่เขาเราเคยได้กลิ่นเนาะน่าจะใส่ตัวนี้กันทุกทุกอันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันต้องเป็นตัวของมัน
อืมอืม สดชื่น
ใช่สดชื่น
ค่ะแล้วอันนี้คือเขาไปเหมือนอบแห้ง
อบแห้ง
นะคะ
ก็อบแห้งมาแล้ว
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้คือโกดหัวบัว
โกดหัว
โกด โกดหัวบัว
บัว อืม
หัวบัวอันนี้หั่นแล้วถ้าจะเป็นลูกๆมันจะเหมือนลูกหัวบัว
เป็นสมุนไพร คือจริงๆถ้าเป็นลูกมันจะเป็นยังไงคะ
หัวบัวบัวในใต้น้ำอ่ะมันจะเป็นหัวหัวหัวมันที่อยู่ในใต้น้ำอะค่ะ
เหมือน อ๋อ เหมือนดอกบัวเงี้ยเหรอคะ อ๋อ แต่อันนี้คือเขาหั่นมาแล
อืม ใช่ อันนี้คือเขาหั่นเป็นชิ้นๆมาแล้ว
้ว อ๋อ ตัวนี้ช่วยอะไรอะคะ
ช่วยขับลมเหมือนกัน
ขับลม
แก้ลมกองละเอียด
อืม
ที่อยู่ในท้อง
ค่ะ โอ้เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
อืม
หัวบัว
อ่าอันนี้ทั่วไปเลย
อืม อันนี้คือ ค่ะ
พริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ทำให้รสร้อน มันมันเป็นรสร้อนแล้วทีเนี้ยมันจะคืออากาศร้อนตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วมันจะไม่ยิ่งร้อนเหรอคะอ๋อมันจะช่วยยิ่ง
ขับลมไม่ไม่ค่ะคือความร้อนมันก็คือช่วยคนที่เป็นลมวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายเนี่ยมันคือทำให้ความร้อนมันก็เหมือนขับลม
ค่ะ ค่ะ มันคนมันไม่มันคนละแบบกับความร้อนจากแสงอาทิตย์
มันไม่มีลมใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่อันนี้เป็นความร้อนที่จะปรับสมดุลภายในร่างกายให้สมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะโอ้ไม่ไม่เคยทราบเลยว่าจะต้องมีพริกไทยด้วย
ร้อนจากร่างกายใช่ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
<laughs> ค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้คือเมนทอนค่ะ
เมนทอน
เมนทอน เมนทอนจะเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแท่ง
อ๋อแกะดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เหมือนแบบเออเราไม่เคยเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเมนทอนหน้าตาเป็นอย่างนี้
อืมเห็นแต่จะเป็นน้ำใช่ไหม
เคยแต่ได้ยินใส่เมนทอลเมนทอลอย่างเงี้ยอ๋อมันผลึกแบบนี้เป็นแท่งๆ
เป็นแท่งๆอ่าอ่า
อันนี้คือเขาจะช่วยอะไรคะทำให้สดชื่นอย่างเงี้ยป่ะคะ
ทำให้สดชื่นอ่า
เออ
แล้วมันเป็นรสเย็นกลิ่นจะเย็นหอมสดชื่นจะให้ทำเย็นๆขึ้นนะคะค่ะ
อ๋อ อ๋อนอกจากความร้อนเราก็ต้องใช้ความเย็นด้วย
ค่ะใช่ใช้ตัวนี้ละลาย มันจะมีในตัวสูตรของมันก็คือจะมีเมนทอนพิมเสนการบูน
อืม อันนี้ก็คือพิมเส
พิมเสนพิมเสนจะเป็นเกล็ด
น
จะเป็นเกล็ดคล้ายๆกันถ้ามองเผินๆจะคล้ายๆกันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้เนาะ อ่ะอันนี้คือการบ
จะการบูน
ูน
ถ้ามองเผินๆมันจะคล้ายๆกันค่ะ
คือแต่ว่าการบูนมันจะมีความละเอียดกว่าพิมเสนนะคะ
ใช่ พิมเสน
แล้วก็แน่นอนกลิ่นไม่เหมือนกัน
ใช่ กลิ่น ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้
พิมเสนทานไม่ได้การบูนทานได้
โอเคค่ะ บอกเตือนไว้เดี๋ยวพิธีกรจะหยิบเข้าปาก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นเราได้วัตถุดิบครบแล
ได้วัตถุดิบคร้บ
ว วิธีการทำ
ทีนี้วิธีการทำ
ทำยังไงคะคุณหมอช่วยหน่อยไหมคะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ครับผม
ขั้นขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้ให้อาจารย์
เออคุณหมอคะ ค่ะ นี่เราคือแล้วแต่เลยว่าเราจะหาภาชนะแบบไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ช่วย ใช่อันนี้คือคือตัวภาชนะ
ภาชนะที่แบบอ่ะอันนี้อาจจะพกพาง่ายหน่อยหรือบางคนอาจแล้วอันนี้คืออะไรคะ
อ่า ใช่มันอันเล็กๆไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็คือตัวเดี๋ยวจะทำให้ดู
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวให้ทำให้ดูเลยดีกว่า
ค่ะ ทำให้ดูเลย
ค่ะเริ่มต้นเลยค่ะ
อ่ะ เริ่มต้นนะคะขั้นตอนที่หนึ่งเรานำเอาการบูน
เรานำเอา ค่ะ
นะคะการบูน
ใส่ไปเยอะไหมคะ
ใส่ไปหนึ่งส่วนค่ะ
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนในอัตราส่วนก็คือแล้วแต่เราว่าเราจะใช้ตัวเท่าไหร่แต่เราใช้หนึ่งส่วน
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่เขาเรียกว่าหนึ่งส่วนแต่เราจะใช้หนึ่งขีดสองขีดแล้วแต่แต่
อืม
ละอย่างละหนึ่งขีดอย่างละสองขีดแล้วแต่
ค่ะแล้วแต่ว่าเราทำจำนวนขนาดไหนเนาะ
ใช่เราจะทำจำนวนขนาดนี้
ค่ะ นี่
นี่
นี่ใส่
เราไม่รู้เลยผสมกันไปมันก็แค่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ที่มันเป็นน้ำมัน
อ่า
ก็คือใส่ตัวเมนทอนตัวนี้ลงไปนะคะ
ค่ะ เมนทอลลงไป
เมนทอนลงไป
ค่ะ
ปิดฝาใช้ใช้ภาชนะนี่ต้องเป็นขวดเป็นแก้วนะคะ
เป็นแก้วนะคะ
ค่ะใช้พลาสติกไม่ได้
เออเพราะอะไรอะคะ
อ่ะรบกวนอาจารย์หน่อยค่ะ
อาจารย์เช็คค่ะอ่า music
อาจารย์เช็คค่ะ เช็คเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
<laughs> จริงเหรอคะ
ค่ะแต่ทีนี้เราทำมาแล้ว
คือวันนี้หมออ้นมาเช็คใช่ไหมคะ
คือให้มันเป็นน้ำ
มาเช็คครับ
เช็ค อืม
เราต้องใช้ภาชนะที่เป็นแก้วเพราะอะไรคะใช้พลาสติกไม่ได้
อ่าใช้พลาสติกก็คือมันจะละลายมันจะคือมันจะทำปฏิกิริยาดึงเอาสารในพลาสติกออกมา
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวมันก็จะกลายว่าเป็นโทษนะคะ
ค่ะ ใช
และ
่
ต่อไปมันก็จะละลาย
ต่อไปมันก็จะละลายเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เราก็คือตัวละลาย
อ๋อคือเราต้องเช็คแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงเลยเหรอะคะ
เป็นตัวละลาย คือใช่เช็คไปเรื่อยๆค่ะมันก็เริ่มละลายแล้วเนี่ยค่ะเริ่มละลาย
อ๋ออย่างเงี้ย
เป็นชั่วโมงเลยค่ะมันถึงจะออกมาประมาณนี้
ถึงจะกลายเป็นน้ำแบบนี
ใช่ มันจะนานก็เกือบเกือบถ้าเยอะก็
้ แต่เราต้องใช้เวลาเขย่าอย่างนี้นานมากเลยอ่ะโอ
นานมาก ใช่ใช้เวลาเขย่า คนค้นคนเขย่าเขย่าอย่างนี้
จนให้มันกลายเป็นน้ำอย่างนี้เลยใสๆเหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะ
เป็นน้ำใสๆอย่างนี้เลย แล้วที่เขาเอาไปทำพิมเสนน้ำก็อย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อ
แต่เขาจะแต่งกลิ่น เราแต่งกลิ่นได้นะคะจะใส่กลิ่น
อืม
ที่เราชอบอ่ะเราอยากได้กลิ่นอะไรที่เราจะมาดมอันนี้คือพิมเสนน้ำที่เขาเรียก
ค่ะ เออแต่ตอนนี้กลิ่นมันเป็นยังไงอะคะดม
นี่จะใส่กลิ่นสูตรพิเศษลงไปด้วย
อืม
ชื่นใจ
กลิ่นเหมือนแบบเหมือนยาแบบ แก้เหมือนเวลาทาตามขมับอะไรเงี้ยค่ะยาหม่อง
ใช่ อืม
อืมหอมหอมนี่คือวิชาที่คุณหมออ้น
ครับในตำราใน
ทำ ในตำรา
เนี่ยตำรา
โรงเรียนแพทย์แผน
เลย
แพทย์แผน
ไทยก็
โรงเรียน
ไทย
ทำกัน
แพทย์แผนไทยต้องมีตำรานี้ด้วยนอกจากการตอกเส้นนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
หอมอ่ะ
เสร็จแล้ว นะคะ
อ่ะเทผสม
เสร็จแล้ว อย่างเสร็จแล้วเราคือวิธีทำเราจะเอาทั้งห้าเนี่ยมารวมกัน
ค่ะ
เราจะไม่ใช้เป็นชิ้นๆ คือทุกอย่างเราจะต้องไปคั่ว
ค่ะ ค่ะ
ไปคั่วไฟอ่อนๆอ่อนมากใจเย็นๆเลยนะคะ
อืม โหต้องใช้เวลานานนะเนี่ย
นี่อันนี้เคล็ดลับมัน ค่ะ
ต้องใช้ไฟอ่อนแล้วก็ค่อยๆคั่ว
อ่าไฟอ่อนแล้วค่อยๆคั่วเพราะว่า
ค่ะ
ทำทีละอย่างทีละอย่างนะคะ
แล้วต้องต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆๆๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอย่างแบบนี้ที่หั่นไว้ก็คือหั่นประมาณนี้ค่ะเนี่ยหั่นให้ดูชิ้นเล็กๆเล็กๆเลยค่ะเนี่ยเล็กๆต้องใจเย็นมาก
นี้เลย อืม
ถึงจะได้ประมาณนี้ค่ะอ่าเนี่ยหั่นให้ดู
โอ้แล้วต้องใช้ จำนวนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะใช่
เนี่ยกว่าจะได้ประมาณเนี้ย
ค่ะต้องหั่นเนี่ยหั่นชิ้นเล็กๆเล็กๆเลยค่ะเนี่ยเนี่ยหั่นหั่นนี่อ่าทำให้ดู
โอ้โห ค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ
ทุกอย่างอันนี้ไม่ต้องหั่นอันนี้คั่วเสร็จใส่ลงไป
นี่เป็น อืม
อ่ะนี้คั่วเสร็จใส่ลงไป
ใส่ลงไปแล้วกระวานนี้ก็ต้องแกะเอาด้านในใช่ไหมคะ
กระวานนี่ต้องแกะ ทั้งด้านในด้านนอกเนี่ยบีบค่ะคั่วก็ต้องบีบบีบบีบเม็ดเม็ดมันจะเป็นเม็ด
อ๋อใส่ลงไปเหมือนกันเลยแต่ว่าต้องบีบด้วย อ๋อ อ๋อมันบีบง่ายอย่างนี้เลยเหรอคะ
มันจะเป็นเม็ดเม็ดบีบง่ายค่ะ
อืมโอ้ใช่มันบีบง่ายเนี่ย
อืม แต่ตัวเนี้ยเราจะต้องตัดเปลือกมันด้วย
อ๋อเปลือกมันต้องตัด
เปลือกของเมล็ด
อืมแต่ว่าด้านในมันสามารถที่จะ
ค่ะ ใช่บีบบีบ
ใส่ลงไปได้เลยเนาะอืมเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้แล้วคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่อ่า
แล้วก็บีบ
ใช่
บีบลงไป
ใช่อันนี้คือเรารวมกันหมดแล้วคือเพื่อเป็นการประหยัด
อืม ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ใส่
คนคลุกเคล้าตัว
ใส่ตัวเขาเรียกสามสหาย
สามสหาย
สามสหายเมนทอนการบูนพิมเสนที่มาเขย่า
ที่เมื่อสักครู่ เช็คมาแล้ว
เริ่มละลาย
ค่ะ อ๋อนี่เริ่มละลายแล้วเนาะโอเคค่ะ
ก็ ใส่
ใส่ไปเยอะไหมคะ
ใส่เยอะค่ะ ปริมาณก็ตามอัตราส่วนก็คือเอ่อเมนทอนสาม
อืม ค่ะ ค่ะ
การบูนพิมเสนอย่างละหนึ่งส่วนเขย่าถึงจะได้นะคะ
อ๋อ สัดส่วนที่พอดีนะคะ
ค่ะสัดส่วนที่พอดีกับที่เราทำในหนึ่งขีดและหนึ่งส่วน
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
เนี่ยใส่เราจะเพิ่มกลิ่นก็ได้นะคะกลิ่นยูคา
ค่ะ
กลิ่นยูคานี่จะช่วยให้เราสดชื่นถ้าเราจะใช้กลิ่นนั้นก็จะหอมสดชื่น
ค่ะ คุณหมออ้นมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะสำหรับสูตรนี้
ค่ะ นี่ค่ะ
สูตรนี้ใส่
สูตรนี้ค่ะ
ค่ะ
ยาหอมลงไปด้วยใช่ไหม
ใช่สูตรนี้
อืม
อีกสูตรหนึ่งจะใส่ยาหอมลงไปด้วยใส่อ่าใส่ยาหอมก็ได้
จริงๆแล้วยาดมสสมุนไพรเนี่ยมันมีหลายสูตรไหมคะแบบ
ใช่ใช่คือเราปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ
เราปรับเปลี่ยนได้เราจะใช้กลิ่น
มันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะสรรพคุณหรือว่ากลิ่นหรืออะไรแบบนี้
ขึ้นอยู่กับว่า คือเราชอบกลิ่นไหนแต่มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละสถานที่เขาจะใช้
ค่ะ อ๋อแต่ละโรงเรียนแต่ละ
เพิ่มเติมได้ ใช่ เขาจะใช้
ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะมีสูตรของเขาอืม
การรักษาใช่เขาการ ตัวนี้จะใช้การรักษาเกี่ยวกับลมวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายแก้ลมกองเลยใช่
ค่ะโดยเฉพาะเลยเพราะว่า ใช้สมุนไพรที่สรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
ลมทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็จะ
ค่ะ
บรรจุ
แก้วิงเวียนได้ดีนะ
อ่า
บรรจุใส่
คะ
เนี่ย
ขวด
นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
เออหลังอ่ะ คือคลุกแค่ไม่นานเองนะคะก็ได้แล้วให้มันเข้ากันหลังจากนั้นก็
คลุก ค่ะไม่นานต้อง ค่ะสูตร ค่ะทิ้งไว้ค่ะไม่
ใส่เอาทิ้งไว้ก่อนค่ะ
เราจะทิ้งไว้หนึ่งคืน
อืมเพื่ออะไรอะคะ
ค่ะ เพื่อให้มัน
เข้าเนื้อเข้าเข้า
คือเข้าเนื้อเข้าเข้าอยู่ในเนื้อตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
เนื้อ
ค่ะ
อย่างน้อยนะคะหนึ่งคืน
สมุนไพร
คือทิ้งเอาไว้คือใส่ขวดแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องธรรมดาเลยใช่ไหมคะอย่างนี้เลย
ใส่ขวดโหลไว้เนี่ยทิ้งไว้ อุณหภูมิค่ะใช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน
ทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืนอย่างต่ำ
หนึ่งคืนเป็นอย่างต่ำ
ค่ะ
อ่ะ จะมีบางบางส่วนที่แบบบางบางสำนักเขาจะใช้หนึ่งปี
ฮะ
หนึ่งปี
หนึ่งปี
หนึ่งปีเขาถึงจะเอาออกมา
ได้แล้ว
ตักใส่อันนี้เราอืม
คือถ้าเกิดว่า วิงเวียนปีนี้เนี่ยยังไม่ได้ดม <laughs> ดมปีหน้า
อ่า เขาก็จะทำออกมาขายถ้าถ้าส่วนมากที่เขาจะทำขายเขาจะดองประมาณนั้นนะคะ
หลังจาก เออ ค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าวิธีการทำ
ค่ะ ค่ะ
ยาดมสมุนไพรเนี่ยมันต้องใช้ขั้นตอน
มัน ใช้เวลาค่ะที่ค่ะมันจะใช้เวลานานเสร็จแล้วเราก็ตักใส่อันนี้ทำให้ดู
ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออตักใส่ภาชนะไปนะคะ
อ่านี่ตักใส่ภาชนะไว้ ก็หอมหอมเหมือนกันแต่ว่ามันจะความสดชื่นตัวยามันยังบอกไม่เยอะอ่าลองดมดูค่ะ
อืม อ๋อค่ะดม โอ้สดชื่นอ่ะ
อ่ะอันนี้ที่ทำทำแล้วอันนี้ตัวสูตรที่จะมาแจกเนี่ย
อืม
ก็คืออันนี้จะใส่ยาหอมด้วย
อืมถ้าใส่ยาหอม
อันนี้คือทำแจกทั่วไปที่เราจะไปทำแจกตามงานต่างๆงานศพงานื
อ มก็จะเป็นมี
ที่เราค่ะจะเป็นให้ผู้ใหญ่
ยาหอมนี่เป็นกลิ่นหอมของอะไรอะคะ
อ่ากลิ่นหอมของยาสมุนไพรที่เรามาทำยาหอมพวกโกฐกะลำพักขอนดอก
อืม อ๋อ
เอ่อดอกมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นเครื่องหอมกฤษณาใช่
อืมใช่หอมเหมือนดอกไม้เลยแต่ถ้าอันเนี้ยชอบสดชื่น
ใช่ ใช่
แก้วิงเวียนได้อย่างดีนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็
มันก็จะ ใช่ อืม แค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วเราก็บรรจุขวด
อย่าง อย่างขวดแบบเนี้ยค่ะมันจะหอมได้นานสักเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ เป็นปีเลยค่ะ
เป็นปีเลยเหรอคะโอ้โห
ค่ะเป็นปีเลยเขาขายอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทประมาณนะถูกมาก
ถูกมากเลยเนาะกับแบบวิธีการเวลาเนี่ย
แต่กับวิธีการ คือของไทยค่ะ
ค่ะ
ของไทยจะถูกแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง
อืม ใช่
เราทำเกี่ยวกับช่วงนี้ในหลวงเราก็ใช้เกี่ยวกับงานศพ
ค่ะ ค่ะ เออก็ได้เช่นกันนะคะ
ก็ได้ หรือเราอยากจะใช้ผ้าห่อสีดำห่อเข้าไปข้างในก็เป็นอยู่ที่ประเภท
ค่ะ แต่ดูวิธีการแล้วใช้เวลานานมากถ้าเกิดว่าไม่อยากทำเอง
ใช้เวลานานมาก ใช่
<laughs> ไปซื้อได้ที่คลินิกคุณหมออ้นใช่ไหมคะ
ซื้อได้ ค่ะ
แต่โทรมาในรายการก็แจก
โทรมาในรายการช่วงเนี้ยแจกแจกแจก
อ๋อ แจกคือนำมาแจกด้วยนะ
ช่วง
อันนี้
คะ
นี้
แจกเลยค่ะ
โอ้โห
ช่วงนี้ก็ช่วงช่วงรีรัน
หมออ้นใจดี
ใจดีจังเลยแจกสักเท่าไหร่ดีคะกี่ชิ้น
ก็
หมดนี่เลย
ก็แจกร้อยหมดนี่เลยเกือบ
หมดเลยเกือบร้อยกระปุก
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่อยากได้ยาดมนะคะ
ร้อยกระปุก
สมุนไพรตัวนี้นะคะ
หรืออยากได้สูตร
หรือว่าอยากได้สูตร ก็โทรศัพท์มาในรายการของเรา แล้วบอกว่าอาอยากจะได้ยาดมสมุนไพรนะคะ ของคุณหมออ้น หรือว่าจะไปอุดหนุนที่คลินิกก็ได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ
แค่ขวดละ สามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
สามสิบห้าบาท
คุณผู้ชมคะ ซื้อไปแจกที่ท้องสนามหลวงก็ได้เช่นกัน น่าจะเป็นตัวที่ เป็นที่ต้องการมากที่สุดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอบคุณคุณรุจิพันธ์ก่อนเลยที่มาสาธิตการทำยาดมสมุนไพรให้กับเราได้ดูกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณหมออ้นยังอยู่กับเรานะคะ เพราะว่าช่วงหน้านอกจากยาดมแล้ว ยาหม่องก็สำคัญเช่นกันอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูยาหม่องกันบ้างค่ะ
อืมเดี๋ยวเราจะค่อยตัก
ว่าวิธีการนะคะ ภูมิปัญญาของคนไทยเราเนี่ยโอ้โหเด็ดขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาค่ะ